สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องดูกีครับ ย้อนไปฤดูกาลล่าสุด สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เกิด play เกิดขึ้นมากมายที่น่าจดจำไม่ว่าจะเป็น play ของเซควอนบาร์คลีย์ จอร์จอัลเลน ลามาแจ็กสัน หรือแม้กระทั่งแพทริกมาโฮม แต่ใน play เหล่านั้นมันจะมี play หนึ่งที่ถูกเรียกว่า play play ดีที่น่าจดจำแต่อีกฝั่งไม่อยากจำแต่อยากลืม และสำหรับวันนี้ play ที่ผมจะเสนอ ขอตั้งชื่อ play นี้ว่า ปาฏิหาริย์ที่ชื่อ Tyrique Stevenson และนี่คือโอกาสสุดท้ายของเจเดนเดเนียลในเกมนี้ หลังจาก snap มา แกเลือกที่จะยืนรอใน pocket อยู่สักพักและโยกไปทางขวาเพื่อหนีทาง D-line และโยกกลับไปทางซ้าย พอแกได้ช่องว่าง แกเลือกที่จะปา Hail Mary ใช่ครับ มันไม่ถึง แต่
Young man, you too can become a hero.
ใช่ครับ และเป็นทาง Tyrique Stevenson ที่ปัดบอลเข้ามือของโนอาห์บราวน์จนทำให้ชิคาโกแบร์แพ้ไปในที่สุด ทางด้านเคเลบวิลเลียนถึงกับทำหน้าเซ็งกูหมดอารมณ์ทาเล็บแล้ว แต่บางคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย สตีฟมันก็ทำดีที่สุดแล้วป่าวะ จะไปว่าอะไรมัน ใช่ครับ มันทำดีที่สุดแล้วครับ จะไม่มีใครด่ามัน ถ้ามันไม่ ไปทะเลาะกับแฟนบอลวอชิงตันในขณะที่เพื่อนเขารอกัน play ในขณะที่ play แม่งเริ่มอยู่แม่งดันไปทะเลาะกับแฟนวอชิงตัน ผมก็ไม่เข้าใจจริงๆมันทำไปเพื่ออะไร ขอบคุณทุกท่านที่ชมจนจบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำเพจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ